ค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับโมดูลที่สองนี้นะคะ เราจะมาทำความรู้จักกับพื้นฐานของทักษะการสื่อสารที่สำคัญสำคัญที่จะช่วยให้การพูดคุยในชีวิตประจำวันง่ายแล้วก็สนุกมากยิ่งขึ้นค่ะ เชื่อว่าหลายคนจะได้เรียนรู้และสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ กับสองเทคนิคง่ายๆเองค่ะในการเรียนครั้งนี้ เทคนิคแรก เทคนิคการใช้คำพูดและน้ำเสียง การสื่อสารมีทั้งวัจนะและอวัจนภาษานั่นหมายความว่าคำพูดหรือตัวอักษรที่เราพูดกับน้ำเสียงย่อมควบคู่กันไป คนทั่วไปมักจะเชื่อในเรื่องของน้ำเสียง หรือที่เราเรียกกันว่า subtext นั่นเองค่ะ เราจะมาพูดถึงสิ่งที่ดูเหมือนจะง่ายๆ แต่จริงๆแล้วมีความสำคัญมากนะคะในการสื่อสาร นั่นก็คือการใช้คำพูดและน้ำเสียงในการที่เราพูดคุยกับคนอื่น เพราะเวลาเราพูดหนึ่งครั้งมันจะมีคำพูดใช่ไหมคะ ที่เราต้องการจะสื่อสารออกไป รวมถึงน้ำเสียงหรือว่า subtext ที่เกิดขึ้น ความหมายโดยทั่วไปคนก็มักจะเชื่อและเข้าใจใน subtext เช่น ถ้าเราต้องการจะชมคนอื่นว่าวันนี้แต่งตัวมาดูดีมาก ถ้าเราบอกว่าวันนี้คุณแต่งตัวมาดูดีมากเลยค่ะ กับวันนี้คุณแต่งตัวมาดูดีมากเลยค่ะ อันนี้ความหมายต่างกันละ เพราะนั่นคือน้ำเสียงที่เราใช้ต่างกัน มันก็จะสื่อความหมายได้แตกต่างกัน เพราะฉะนั้นเราต้องควรจะมีทักษะหรือฝึกฝนวันละนิดวันละหน่อยนะคะ ทุกคนเคยได้ยินไหมคะคำว่าคำพูดมีพลัง คำพูดเราสามารถเลือกสร้างความเข้าใจ แล้วก็ความสัมพันธ์ที่ดีได้ แต่ในทางกลับกัน ถ้าเราเลือกใช้คำพูดที่ไม่เหมาะสม ก็อาจจะทำให้เกิดความเข้าใจผิดได้เช่นกัน และที่สำคัญไม่น้อยไปกว่าคำพูดนั่นคือน้ำเสียงหรือว่า subtext ที่เกิดขึ้น การพูดด้วยน้ำเสียงที่เหมาะสมสามารถทำให้คำพูดของเราเป็นมิตรได้ ฟังแล้วรู้สึกอบอุ่น แล้วก็ทำให้คนฟังรู้สึกสบายใจได้ค่ะ วันนี้เรามาคุยกันถึงเทคนิคง่ายๆ ในการใช้คำพูดที่เหมาะสม และวิธีการปรับน้ำเสียงให้เข้ากับสถานการณ์ เพื่อให้การพูดของเรามีความน่าสนใจและมีผลกระทบที่ดีต่อผู้ฟัง ทุกท่านจะได้เรียนรู้วิธีการพูดที่จะทำให้การสื่อสารในชีวิตประจำวันของเราง่ายขึ้น และมีประสิทธิภาพมากขึ้น หวังว่าทุกคนจะสนุกกับการเรียนรู้ในวันนี้นะคะ และสามารถนำไปพูดคุยกับคนรอบข้างได้จริง เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ข้อแรก ใช้คำพูดที่เข้าใจง่าย อย่าใช้ศัพท์ยากๆ ดูเหมือนง่ายใช่ไหมคะ แต่บางทีเราต้องนึกด้วยว่าคนที่เราสื่อสารหรือคู่สื่อสารเราอายุแค่ไหน มีภูมิหลังยังไง ในเรื่องนั้นๆ เพื่อจะได้เลือกใช้คำพูดได้ถูกต้อง เช่น เด็กประถมต้น หลานเรา ลูกเรา หรือเพื่อนเรา คำพูดก็ต้องเข้าใจง่ายและเหมาะกับวัยเขาด้วยค่ะ เช่น คุณต้องพยายามสังเคราะห์ข้อมูล เอ ถ้าพูดประโยคนี้กับหลานว่าหลานหลานต้องพยายามสังเคราะห์ข้อมูลที่เกิดขึ้นนะ หลานน่าจะงงว่าเอ๊ะสรุปแล้วสังเคราะห์คืออะไร ต้องพยายามหรือยังไง ลองเปลี่ยนมาว่า ลองคิดดูดีๆ แล้วตัดสินใจนะ ความหมายเหมือนกันเลย แต่คนฟังเข้าใจได้ง่ายกว่าค่ะ กับการเลือกใช้คำพูดง่ายๆ อย่าใช้ศัพท์ยาก ลองไปทำตามนะคะกับข้อหนึ่ง พูดเข้าใจง่าย ไม่ใช้ศัพท์ยาก ข้อสอง การใช้น้ำเสียงที่อบอุ่น ลองพูดกับหลานแบบอ่อนโยนดูนะคะ แล้วจะรู้เลยว่าผลลัพธ์จะแตกต่างกัน เรียกอาบน้ำ เรียกตื่นนอน ลองเปลี่ยนคำพูด เปลี่ยนน้ำเสียงให้ดูอบอุ่นขึ้น ผลลัพธ์จะเกิดขึ้นแตกต่างกันแน่นอนค่ะ พูดจังหวะพอดี ไม่เร็วไป ไม่ช้าไป คนฟังก็จะรู้สึกว่าสบายใจ แล้วก็รู้สึกว่าน่าพูดและเป็นคู่สนทนาที่ดีของคุณค่ะ ต่อไปนะคะ เมื่อจบในเรื่องของการพูดไปแล้ว พูดไปแล้วสิ่งหนึ่งที่สำคัญนะคะ ก็คือการฟังอย่างเข้าใจ หลายๆคนมองข้ามไปเลยว่า อ๋อ การฟังทุกคนฟังได้อยู่แล้ว ทุกคนได้ยิน แต่นั่นเป็นการเข้าใจที่ผิดค่ะ เพราะว่าการฟังอย่างเข้าใจเนี่ยเป็นทักษะสำคัญไม่แพ้กับการพูดเลยนะคะ เพราะว่าเวลาที่เราสื่อสารกันแล้ว จะต้องมีทั้งผู้พูดและผู้ฟัง ผู้ส่งสารและผู้รับสาร เพราะฉะนั้นการฟังเป็นทักษะที่สำคัญ เพราะถ้าเราฟังไม่เข้าใจเราไม่สามารถตอบสนองแล้วก็สื่อสารกับคนอื่นได้ จะทำให้ความสัมพันธ์กับคนรอบข้างเนี่ยมันดูแข็งกระด้าง ดูไม่ราบรื่น ดูคู่สนทนาไม่อยากคุยกับเรา และหลังจากนั้นก็จะทำให้เกิดความสัมพันธ์ที่ไม่ดี การฟังอย่างเข้าใจไม่ได้หมายความแค่ว่าฟังคำพูดของคนอื่น ฟังอย่างเดียวฟังผ่านๆ แต่ยังหมายถึงการที่เราเข้าใจสิ่งที่เขาพูด ความรู้สึกที่เขาพูดหรือเขาต้องการจะสื่อสารอะไรจริงๆ การฟังอย่างเข้าใจไม่ได้หมายถึงแค่การฟังคำพูดของคนอื่น แต่ยังหมายถึงการที่เราเข้าใจในสิ่งที่เขากำลังรู้สึก เข้าใจในสิ่งที่เขาต้องการจะสื่อสาร และสามารถตอบสนองได้อย่างเหมาะสมค่ะ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับวิธีการฟังอย่างเข้าใจ ที่ไม่เพียงช่วยให้เราเข้าใจคนอื่นได้ดี แต่ยังช่วยให้เราสามารถแสดงความเห็นใจ ความใส่ใจในสิ่งที่เขาพูดได้อย่างมีประสิทธิภาพ เรามาเรียนรู้วิธีการฟังที่สามารถสร้างความเข้าใจ และใช้ในการสื่อสารในชีวิตประจำวันของเราไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ขั้นที่หนึ่ง ฟังอย่างตั้งใจและไม่ขัดจังหวะ เมื่อเขาพูดอะไรยังไม่จบ เราก็ไม่ควรแทรก เพราะถ้าเป็นเราเราเป็นคนพูด เราก็ไม่ชอบอยู่แล้วว่าให้ใครมาพูดแทรกใช่ไหมคะ หลังจากเราตั้งใจฟังไม่ขัดจังหวะ สอง จับใจความสำคัญ แล้วถามกลับไปอย่างจริงใจว่า แสดงว่าคุณอยากให้เราช่วยเหลือใช่ไหม หลังจากที่เราจับใจความได้แล้วนะคะ สาม แสดงความเข้าใจ เช่น อืม เข้าใจแล้วจ้ะ คำพูดเหล่านี้มันสามารถทำให้คู่สนทนาราบรื่นและรู้สึกว่าเราตั้งใจฟังเขา อย่างตั้งใจ ตัวอย่าง ถ้าสมมุติมีเพื่อนมาบอกว่าเรารู้สึกโดดเดี่ยว บางทีเราฟังบ่อยๆ เรารู้สึกเออรู้สึกโดดเดี่ยวอ่าค่ะค่ะค่ะได้ได้ได้ โดยปกติทั่วๆไปคนก็มักจะพูดง่ายๆว่าอย่าคิดมาก คำพูดนี้เราไม่รู้ว่าไอ้ความรู้สึกโดดเดี่ยวเขามันอยู่ในเลเวลไหน และเป็นคำพูดที่ไม่ควรพูด เราควรจะพูดว่าฉันอยู่ตรงนี้เสมอ มีอะไรช่วยให้บอกได้เลยนะ สองความหมายแตกต่างกันละ คนฟังเข้าใจความหมายที่แตกต่างกันค่ะ